สองบนสองล่างประหยัดยิ่งกว่า อ่ะสวัสดีค่ะ ธูป อ่าธูปหนึ่งชุด อ่าตอนนี้มีโปรนะคะแถมเลขมงคล เลขเนี่ยคือจะเป็นเลข ตามกำลังวัน ของวันเกิด นะคะสำหรับใครที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แจ้งเลขในแชทได้เลยในช่องแชทกับแอดมินได้เลยนะคะ อ่าเราจะได้เลข ตามกำลังอ่าตามวันเกิดของตัวเอง ธูปปกติหนึ่งชุดจะ อ่าราคา หนึ่งร้อยเก้าบาทวันนี้เก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีแถมเลขมงคลตามวันเกิดด้วยเลขใช้เอาไปใช้ในวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าเป็นการ ดูฤกษ์ดู กำลังวัน ตามวันเกิด นั้นๆนะคะอ่ะพิมพ์รหัสเก้าเก้า อ่ะพิมพ์รหัสอะไรนะรหัส เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ อ่าพิมพ์รหัสเก้าเก้าค่ะคุณแม่เดี๋ยวเราดูบน พิมพ์รหัสเก้าเก้า ล่างออกห้าหกจ้ะ ต้องพิมพ์อะไรอ่ะ อ๋อต้องพิมพ์เก้าเก้าอ่าพิมพ์รหัสเก้าเก้าค่ะหกหกศูนย์ตะเถนยีชี อลังการมากเธอ ยิ่งใหญ่ ออกแล้วหกหกศูนย์ โอ้โหเธอยิ่งใหญ่มาก ตราตึงรวบทั้งประเทศ ตายล่างออกห้าหกบนออกหกหกศูนย์ อุ้ยตายคุณพระ รวบตึงไม่เข้าค่ะ ตายแล้วตายแล้วนี่ขนาดคิดเลขมาหัวจะงอกแล้วยัง โดนมันหลอกแล้วเนี่ย อืม ใช่ไหมเออนี่ขนาดเราอยู่กับมันมากี่ปีเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยรวบตึงไปเรียบร้อยค่ะ อุ้ยตายนะเกลียดอ่ะ ได้ทูบหนึ่งชุดค่ะเป็นทูบจุดเลขทูบมหารวยแปดแปดแปดนะคะ อุ้ยรูปตึงอ่ะโถ น่าเกลียด หกหกศูนย์อยากจะร้องไห้ออกทุเรศมากว่ะ โอ้โหออกสวยๆหน่อยไม่ไม่เลขไม่เข้าไม่ว่านะแต่ขอให้ออกเออออกสวยๆหน่อยออกมาตำลายแล้ว สองบนสองล่าง คุณพระ น่าเกลียดเนาะ โอ้ตายแล้วฉันทำใจไม่ได้เธอออกน่าเกลียด ทุเรศมาก ไม่มีความสวยเลยโอ้โหไม่มีความเป็นแบบ ศิลปะหัตถยกรรมอะไรเลยออก โอ้ ออกเป็นแบบ ไอ้นี่มากอ่ะ แล้วก็อ่ะวันนี้ลาว เดี๋ยวลาววันนี้วันศุกร์นะคะวันนี้วันที่ยี่สิบสาม เดือนหกวันศุกร์เดี๋ยวลาวเดี๋ยวเรามาอีกรอบ นะคะเดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวขอทำลาวลงในกลุ่ม ก่อนแล้วก็สักทุ่มหนึ่งนิดๆนะคะเดี๋ยวมาใหม่ ดูเหมือนเพจจะ โดนปิดกั้นหนักมากนะคะลาว อ่ะโอเคค่ะแม่